โดยที่ หลายๆคนเขาไปพูดถึงแม่ว่า แม่เนี่ยแม่คิงโดนเป่าหูนะเนี่ยอะไรเงี้ยแม่คิงหัวอ่อนโดนคนนั้นคนนี้เป่าหูก็เลยไปฝั่งโน้นฝั่งนี้แม่คิงมีงานประจำเป็นครูประจำปริยัติธรรมของจังหวัดอำนาจเจริญสอนมา12 ปีแล้วนะคะ และก็เพิ่งตัดสินใจมาอยู่ที่บอสเพราะว่าเขา คือคนที่มีพระคุณต่อเรา คนหลายๆคนก็เคยมีคุณต่อเราแต่ว่า เรารู้ว่าเขาเป็นยังไงแต่วันที่แบบ เขาหลง นะคะเขาก็ทักมาปุ๊บแม่ตอบเราแล้วว่าโอเค แม่พร้อมลุยเสมอไปกับเขา คือมันจะร้องไห้ไม่อยากพูดเลยเพราะ หลายๆคนแบบว่าแม่คิงน่ะหัวอ่อน โดนเขาเป่าหูแม่คิงน่ะเป็นคนหัวล้านนะคะแล้วก็ที่เห็นอยู่บนหัวนี่คือใส่วิกนะคะแต่ว่าบอกผ่านไลฟ์สดได้ว่าแม่คิงไม่ได้โดนใครเป่าหูนะคะว่าตั้งใจและสมัครใจมาช่วยเขาตั้งแต่ EP แรกแล้วก็เลิกเลยจริงๆเขาบอกว่าจะไลฟ์สดวันที่9นะแม่แต่ว่าเขาปัดเลยว่าตอนบ่ายโทรหาแม่เปลี่ยนแล้วไลฟ์วันที่3อะไรเงี้ยก็คือได้ทำตรงนี้คืออาจจะมีประสบการณ์ที่เคยทำมาร่วมงานกับบอสมา หลายๆครั้งนะคะก็คือแบบว่าเขาเป็นคนให้ใจแล้วก็แบบรักทุกคนนะคะแล้วก็ที่แม่มาตรงนี้ก็คือมาช่วยในส่วนของการสตรีมมิ่งไลฟ์สดการดูแลออฟต่างๆอะไรที่มันขาดเหลือบางครั้ง แม่ทำไปไม่โอเคก็คือแบบว่าเราคุยกันชอบในการที่คุยกันเราได้ปรับแผน ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็บอกว่าคือก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะคะ support กันไปเรื่อยๆมีอะไรที่แบบช่วยเหลือได้หรือพูดคุยกันได้ก็คือสามารถที่จะพูดคุยกันได้เลยก็คือเดินทางมาตรงนี้ถึง EP 10นี่คือแบบดีใจกับบอสนะคะได้เห็นการพัฒนาการเติบโตของโตเกียวมิวสิคนะคะแล้วก็แม่คิงเนี่ยหวังว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้คือแบบปังแน่นอนแล้วก็แบบไปด้วยกันกับบอสรักบอสรักทุกคนนะคะแล้วก็ทีมแอดมินนะคะจริงๆแล้วแอดมินแม่แอนนะคะก็ตอนนี้ก็คือเป็นดูแลในเรื่องของหัวหน้าทีมแอดมินนะคะแล้วก็ขอเอ่ยถึงพี่บ่าวนอนนาด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่บ่าวนอนนาเดี๋ยวมาปรากฏตัวหน่อยนะคะพี่บ่าวเนี่ยคือจะเป็นคนที่ ยืนข้างๆแม่คิงในการทำทุกอย่างคือแบบ แอดมินติ๊กแอดมินเพนค่ะปรากฏตัวด้วยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปลง TikTok นะคะ อย่าลืมตัดตอนอยู่หัวล้านไปลงด้วยนะคะ
อันนี้คือความในใจใช่ไหมคะ
ความในใจมากๆจริงๆเนี่ยอยากพูดแล้วก็อยากมาอัดคลิปว่าเอ้าทำไมถึงไปอย่างโน้นอย่างนี้เพราะว่าไปเพราะว่าเรามีความสมัครใจที่จะไป ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะมาบอกเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้นะคะแล้วทีนี้ก็คือประมาณว่าทุกคนที่มาก็คือมีความรัก และก็ความศรัทธานะคะ ความรักและความศรัทธาจะนำพาคุณไปในที่ที่มันถูกต้องถูกเวลาถูกที่ และแม่คิงก็ทำจุดนั้นค่ะ อันนี้คือแอดมินนะคะแอดมินติ๊กนะคะแอดมินเพจและก็แอดมินกวางนะปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นพนักงานของบริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ดูแลหลังบ้านช่วยเรื่องของการขายตั๋วพูดเยอะไปหน่อยครับแม่แอนค่ะส่งไมค์ต่อค่ะพูดหน่อยค่ะ แม่แอนน่าจะอายโอเคค่ะ
ขอบคุณแม่แอนนะคะ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างลูกชายคนนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกชายแท้ๆแต่ก็แบบอยู่มาด้วยตลอดเป็นด่านหน้าให้กับลูกชายหลายๆอย่างพี่น้องเพื่อนหัก